สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นการดวลกันระหว่างเซียนทีเจอกับเซียนกันนะครับ อันนี้ก็เจอกัน 6 เกม 6 กระดานรวดนะครับ เอาไม้ดูแบบจุใจยาวๆกันไปเลยทีเดียว เซียนทีหมากง่วมนะครับ รูปธงชาติโปรตุเกส ส่วนเซียนกัน หมากหงายรูปธงชาติบราซิล วันนี้ใช้กระดานหมากฮอสเป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวมรกตรุ่น Limited Edition นะครับ สวยงามเลยทีเดียว จังหวะนี้โอ้โห เข้าหมายเลข10ไหมครับเซียนทีเข้าไม่ได้ครับ ถ้าเข้าหมายเลข10เขาปล่อยให้กินไปแล้วเขาเข้าหมายเลข13แล้วฉีกหลบไป21โดน2นะครับ ต้องหาทางอื่นครับเอาจังหวะนี้ยอม2-2ไหม ปล่อยครับ2ตัวเท่ากัน น่าจะกินมาตกหมายเลข7ดีกว่าครับ เพราะว่ามุมกว้างกว่า มีโอกาสเข้าฮอตได้หลายทาง ตอนนี้ถือว่าสูสีกันครับ 50-50 ครับ อยู่ที่ช่วงปลายกระดานแล้วว่าใครจะทำยังไง โอ้เซียนทีเรียกที่จะเดินหมากออกมาครับ เสี่ยงหน่อยหนึ่งแต่ก็คิดว่าคุ้มว่างั้น เสี่ยงกัน เตรียมมาจับกินแล้วครับ ปล่อยโอ้โห ปล่อยให้กินครับ เข้ากินแน่นอน ไปเข้าฮอตครับ เซียนทีมีฮอต2ตัว ถ้ากำจัดฮอตได้ก็ถือว่าน่าจะชนะได้นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือฮอต หมากของเซียนกันทั้ง2ตัวอยู่คนละฝั่งกันครับ ยากต่อการควบคุมการ control นะครับ ต้องหาเหลี่ยมหาลายที่ว่ากำจัดฮอตแล้ว หยุดหมากทั้ง2ตัวได้นะครับ ถ้าหยุดไม่ได้ก็โอกาสแพ้สูงครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยครับสำหรับเซียนที เซียนกันก็ขยับไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะให้หมากเดินไปต่อทีละก้าวก็ยังดีว่างั้นทีละเล็กทีละน้อย โอ้น่าจะเอาไม่อยู่ครับมาถึงจุดนี้แล้ว เข้า28ไม่ได้ครับ โอ้ เสมอได้นะครับเมื่อกี้ให้กินตรง18นะครับ แล้วก็กิน2ไป น่าจะไม่เห็นนะครับ เวลา บีบหัวใจด้วยนะครับ ก็เลยทำให้คิดอะไรไม่ค่อยได้นะครับโอเค พลาดนิดเดียว เรามาลุยเกมที่2กันต่อครับ เกมแรกพลาดไม่เป็นไรนะครับ มาชมเกมใหม่ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ เกมหมากฮอต แพ้ก็แค่ตั้งใหม่ได้8นะครับ แต่อย่าประมาทคู่แข่งเป็นเด็ดขาดนะครับ ถึงว่าเขาจะคะแนนหรือว่าอะไร ต่ำกว่าเรานะครับ สถิติอะไร แต่โอกาสที่ เราจะแพ้ก็มีสูงนะครับ เพราะเป็นเกมที่คาดเดาได้ยากนะครับการเล่นหมากฮอสนี้ มีพลิกล็อกกันได้ตลอดเวลา สองคนนี้ก็เป็นระดับ ท็อปๆเลยนะครับ เหรียญแต่ละคนนี่ก็แสนเอ้ยล้าน2ล้านอัพนะครับ จังหวะนี้ต่อ2เลย นี่ครับ ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ 2-2 ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ จังหวะนี้ มาลุ้นปลายกระดานกันต่อ อ้าวครับ เซียนทีมีโอกาสได้เปรียบ โอ้โห ให้เรียกกินครับ จังหวะนี้ เกมกลับมาเสมอกันอีกรอบ ฆ่าฮอตทิ้งเลยครับ เสมอก็ไม่เป็นไรว่างั้น เพราะว่าเกมนำแล้วอยู่1เกม เกมนี้เสมอก็ได้เหรียญอยู่ดีว่างั้น โอ้โห จบไปนะครับ เกมที่2เสมอกันนะครับ จังหวะสุดท้ายไม่ได้เอาไม้ชมนะครับ เพราะว่าระบบมันตัดไปที่หน้าอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกมที่3คู่นี้กันต่อ เกมนี้เด็ดมากครับ โอ้โห สู้กันจนวินาทีสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้มีพลิกล็อกกันไปมาด้วย เกมนี้เซียนทียังเป็นหมากง่วมนะครับ รูปธงชาติโปรตุเกส ส่วนเซียนกันหมากหงาย รูปธงชาติบราซิล อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกนะครับ ว่าจะใช้หมาก เป็นรูปอะไรนะครับ มีให้เลือกอยู่ แล้วก็กระดานหมากฮอสอะไรเงี้ย อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ใครอยู่บนอยู่ล่างนะครับ ถ้าเล่นออนไลน์นะครับ ตอนเราดูออนไลน์นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ จังหวะนี้โอ้โหนึกว่าแต่จะต่อ2ต่อ3ได้ครับ รูปเกมแต่ละเกมถือว่าสูสีกันมาตลอดนะครับ มีพลาดกันนิดเดียว จังหวะนี้ปล่อยให้กินแน่นอน เดิน 16 หรือว่าเดินหมายเลข8เดี๋ยวที่จะเดิน 16 ต่อทิ้งเลยครับ มาใกล้น่านน้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายทีหลังว่างั้น เกมนี้เหมือนเซียนกันจะเสียเปรียบแล้วครับ เอาไงต่อเวลาก็ใกล้จะหมดครับ ไปเข้าฮอตแล้ว เข้าไม่ได้ครับ เข้าโดนค่าฮอตทันที นั่นไงครับ โดน โอ้โห เรียกเอาฮอตให้กินเลยครับ เพื่อที่จะมีโอกาส แค่ 1% ก็ยังดีว่างั้น โอ้ ยังสู้ต่อครับ หมากเสียเปรียบมาก แล้วก็เวลาก็จะหมดแล้ว 1-2 วิ คิดแบบต้องคิดไว โอ้โห ให้กินแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห เซียนทีพลาดครับ จังหวะนี้ โดนกินค่าฮอตเลย พลิกกลับมาชนะได้เฉยครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่แหละครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งรับศพทหารนะครับ หรือว่า ทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดนะครับ ถ้าเรายอมแพ้ตั้งแต่แรกยังไงเราก็แพ้ 100% นะครับ แต่ถ้าเราสู้จนสุดใจนะครับ ถึงว่าจะมีโอกาสชนะแค่ 0.1% แต่มันก็คือโอกาสที่เราจะชนะนะครับ นี่แหละครับ รางวัลสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ คำคมมาเพียบครับวันนี้ โอ้ มีผู้เข้าชมด้วยครับ 2 คนครับ ดูสดออนไลน์พร้อมกัน นี่ผมก็จะเอามาให้ดูทุกวันนะครับ ทางช่องวสันต์พาเพลิน วันละคลิป 2 คลิปนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ โอ้ เซียนทียอมไปแล้วนะครับ กดยอมแพ้ไปแล้ว จังหวะนั้นเราไม่ได้เอามาให้ชมนะครับ น่าจะเดินไปยังไงก็ไม่รอดว่างั้น เลยกดยอมเล่นใหม่ดีกว่า สุ่มมาเจอกันอีกรอบครับ ถือว่า ถ้าใครเจอกันเกมหนึ่งแล้วโอกาสที่จะเจอกันใหม่ก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นน้อยนะครับ นี่เป็นเกมดวลกันเกมที่ 5 นะครับ ตอนนี้เซียนกันชนะอยู่ 3 เกมนะครับ แล้วก็เสมอ 1 เกม แต่จริงๆฝีมือสูสีกันมากครับ พลาดนิดเดียวเอง สมาธิช่วงปลายกระดานครับสำคัญมาก โอ้โห อันนี้เกมเหมือนเกมแรกที่เล่นกันเลย นะครับ ต่อ2เรียกกินมาตกทางเดิมไหม โอ้เรียกอีกฝั่งครับ เขาบอกว่าถ้ากินมาทางเดิมก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมนะครับ ยังไงก็จบเหมือนเดิม ลองเสี่ยง โอ้โห ไม่ได้ครับ แพ้ครับ มากินฝั่งนี้ ถ้าเข้าฮอตมาก็โดนครับ นี่แหละครับ ถึงจะจบเหมือนเดิม อ่าน เดินทางเดิมก็น่าจะมีโอกาสลุ้นมากกว่านะ มาชมเกมสุดท้ายของคู่นี้กันนะครับ เกมที่ 6 เกมนี้ก็ เซียนที่หมากหงายเหมือนเดิมนะครับหมากหงาย รูปธงชาติ โปรตุเกส เซียนกันหมากง่วมรูปธงชาติบราซิล ดูว่าเซียนที่จะสามารถตีไข่แตกได้ไหมครับ ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับ เขาแค่พลาดช่วงปลายกระดานนิดเดียวนะครับ สมาธินะครับ เพราะว่าเวลาอะไรบีบด้วยอะไรด้วย ทำให้คิดไม่ทัน โอ้ จังหวะนี้น่าจะมีได้2ครับ อ้าว เปิดให้กินครับ นั่นไง ฟรี1ตัวครับ โดน3ครับ จบเกมครับ ยอม กดยอมไปแล้วนะครับ แต่ฝีมือถือว่าสุดยอดด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต้องฝึกเรื่องสมาธิอะไรกันอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับเซียนที คงติดท็อป 10 ไม่ยากนะครับคนนี้ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ